กินกับแคบหมู ผักลวกพี่น้อง ลวกผักกวางตุ้งของเตมานำ สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะจ้า พี่น้องมื้อสิพามากินป่นปลาทูใส่มะเขือจ้ะพี่น้องจ๋า กินกับข้าวเหนียวพี่น้อง ข้าวเหนียวติ๊บน้อยคือเก่าจ้ะพี่น้องจ๋า มาแซ่บๆนำกันจ้ะพี่น้องจ๋า ผักกับผักแกล้มหลายมื้อนี้ ลวกมาเรียบร้อยพี่น้อง อืม ตุ๋ยเลยพี่น้องจ๋า ตุ๋ยคำใหญ่ๆเลย แซ่บๆหอม หอมปลาทู อืม ผักลวกพี่น้อง ลวกผักกวางตุ้งของเตมานำ กินกับแคบหมู ปั้นข้าวเหนียวใส่เลย ต้มไข่มานำพี่น้อง กินแบบนี้โลด อืม ลมแห้งๆพี่น้อง เห็ดนางฟ้าอ่อนพี่น้องจ๋า อืม ลวกมาเรียบร้อย คุยคำใหญ่ๆเลยพี่น้อง อืม เห็ดเข็มทอง อืม อืม อิ่มแล้วจ้ะพี่น้องจ๋าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปหลายๆเด้อจ้า สวัสดีจ้า